รายงานติดตามอาการลูกช้างป่าน้องข้าวต้ม ด้านสุขภาพทั่วไปน้องกินนมและน้ำได้ดี ขับถ่ายปกติ แม้อุจจาระยังเหลวเล็กน้อย แต่ได้รับโปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้ และให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำเพื่อบำรุงร่างกาย บาดแผลภายนอกดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แผลที่สะดือแห้งใกล้หายดีแล้ว แผลบริเวณอวัยวะเพศและเล็บมีหนองลดลง ส่วนแผลถลอกรอบตัวเริ่มฟื้นตัว ทีมแพทย์ยังคงทำแผลตรวจติดตามเก็บเลือดและเอ็กซเรย์อย่างสม่ำเสมอ พร้อมทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อ การใช้เครื่องอัลตราซาวด์บำบัด และเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อช่วยฟื้นฟูระบบกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้น ควบคู่กับการฝึกยืนในนั่งร้านและการพักขาเป็นช่วงๆ พบว่าน้องสามารถพยุงตัวยืนได้ดีขึ้น ล่าสุดเริ่มใส่เฝือกขาและใช้นั่งร้านช่วยพยุงตัว เพื่อเสริมกล้ามเนื้อและฝึกการทรงตัว โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากหลายสถาบันร่วมวางแผนดูแลอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณการอัปเดตรายงานจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วยค่ะ